เพื่อนๆ เคยมีความรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตมันเหมือนกับการเดินทางไกล ที่ระหว่างทางเราไม่ได้เจอแต่ดอกไม้สวยๆ หรือถนนที่ราบเรียบเสมอไป เราเจอทั้งอุปสรรค เราล้ม เราผิดพลาด เราพ่ายแพ้ และบางครั้งเราพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในใจเริ่มถามตัวเองว่า เรายังมีแรงที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไหม วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันในเรื่องนี้ครับ เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าเราจะล้มเหลวมากี่ครั้งก็ตาม เพราะผมเชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับใครบางคนเท่านั้น แต่มันคือโอกาสที่เราทุกคนสามารถเลือกได้ ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ ตราบใดที่เรายังมีหัวใจเต้นอยู่ เราก็ยังมีสิทธิ์เริ่มใหม่เสมอ หลายคนมักเข้าใจผิดว่าความพ่ายแพ้คือจุดจบ แต่ความจริงแล้ว ความพ่ายแพ้คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ลองนึกถึงตอนที่เราเรียนเดินครั้งแรกในวัยเด็ก ไม่มีใครเดินได้ตั้งแต่วันแรกที่ลุกขึ้นยืน เราล้มแล้วล้มอีก หัวเข่าเจ็บ น้ำตาไหล แต่สุดท้ายเราก็ลุกขึ้นได้และก้าวเดินต่อ จนวันนี้เราเดินได้ วิ่งได้ กระโดดได้ ทั้งหมดนั้นเริ่มต้นจากการล้มหลายครั้งนับไม่ถ้วน แล้วเราก็ยังเลือกที่จะลุกขึ้น ในชีวิตจริงก็ไม่ต่างกันครับ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวในเรื่องงาน ความรัก การเงิน หรือความฝัน คุณต้องจำไว้เสมอว่า ความล้มเหลวไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายคุณ แต่มันมีไว้เพื่อสอนคุณ มันคือครูที่ดีที่สุด ครูที่ทำให้คุณเข้าใจว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำ และอะไรคือสิ่งที่คุณยังต้องเรียนรู้เพิ่ม หลายครั้งเราพ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งพอ แต่เพราะเวลานั้นเรายังไม่พร้อมพอ เรายังไม่เติบโตพอ หรือยังไม่เข้าใจบทเรียนที่ชีวิตต้องการจะสอน เมื่อเราเจอความล้มเหลว อย่าเพิ่งรีบตีความว่าตัวเองไม่มีค่า แต่ให้ตีความว่าชีวิตกำลังส่งสัญญาณว่าเราต้องพัฒนาอะไรบางอย่าง การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมยอมรับตรงๆเลยครับว่า มันยาก มันเหนื่อย มันต้องใช้พลังมหาศาล แต่ขอให้คุณจำไว้ว่ามันเป็นไปได้เสมอ ขอเพียงคุณอย่าหมดศรัทธาในตัวเอง ผมอยากแบ่งเป็น 3 สิ่งหลักๆ ที่จะช่วยให้เราเริ่มต้นใหม่ได้ สิ่งแรกคือ การให้อภัยตัวเอง หลายคนพอพลาดก็โทษตัวเองกลด่าตัวเองว่าโง่ ว่าไม่เอาไหนคำพูดเหล่านี้ไม่ต่างอะไรกับการเอาหินมาทับหัวใจตัวเอง ลองถามตัวเองสิครับ คุณจะสามารถก้าวเดินต่อได้อย่างไร ถ้าคุณยังไม่ปลดปล่อยความผิดพลาดในอดีตออกไป การให้อภัยตัวเองคือการวางกระเป๋าหนักๆที่คุณแบกไว้บนไหล่ เมื่อคุณวางมันลง คุณจะเดินเบาขึ้น และมีแรงเดินต่อไป สิ่งที่ 2 คือการเรียนรู้ ไม่มีความล้มเหลวไหนไร้ค่า ทุกครั้งที่เราพ่ายแพ้ เราได้รับของขวัญบางอย่างเสมอ บางทีเป็นบทเรียนเรื่องความอดทน บางทีเป็นบทเรียนเรื่องความรับผิดชอบ หรือบางทีเป็นบทเรียนว่าเส้นทางนั้นอาจไม่ใช่ทางที่เหมาะกับเรา เมื่อเราเลือกที่จะเรียนรู้ แทนที่จะบ่นหรือจมอยู่กับความเศร้า เราก็จะเติบโต และการเติบโตนั้นจะทำให้เรามีพลังในการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ 3 คือ การเชื่อมั่นในพลังของการเริ่มต้นใหม่ คุณลองคิดดูสิครับ ต้นไม้หลายต้นถูกตัดจนเหลือแต่ตอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันยังผลิยอดใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ดอกไม้หลายดอกโรยราไป แต่เมื่อถึงฤดูกาลใหม่ มันก็เบ่งบานอีกครั้ง แล้วทำไมมนุษย์อย่างเราจะไม่มีสิทธิ์เริ่มใหม่บ้างล่ะครับ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้อย่างหนึ่งว่า ความพ่ายแพ้หลายครั้ง ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีวันสำเร็จ ความพ่ายแพ้หลายครั้ง คือการสะสมบทเรียนที่กำลังผลักคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คนที่ไม่เคยล้มเหลวเลย ไม่มีทางเข้าใจรสชาติของชัยชนะได้ลึกซึ้งเท่ากับคนที่ล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน บางครั้งชีวิตเหมือนกับการปีนเขาสูงๆ ที่คุณปีนขึ้นแต่แล้วลื่นตกลงมา คุณอาจเจ็บปวด คุณอาจเหนื่อยล้า คุณอาจอยากนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วบอกว่าพอแล้ว ฉันไม่ปีนต่อแล้ว แต่ขอให้คุณลองเงยหน้ามองยอดเขา มองภาพที่คุณอยากไปถึง แล้วถามตัวเองว่า ถ้าคุณยอมแพ้ คุณจะได้เห็นภาพนั้นไหม ความจริงคือ คุณยังสามารถปีนต่อไปได้ เพียงแต่คุณต้องยอมรับว่าคุณอาจต้องเปลี่ยนวิธีการ อาจต้องหยุดพัก หายใจลึกๆ แล้วค่อยเริ่มใหม่ แต่สิ่งที่ห้ามทำคือการยอมแพ้โดยสิ้นเชิง หลายครั้งคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะพ่ายแพ้มากี่ครั้งก็ตาม ขอเล่าเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของโทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ชื่อดังที่เรารู้จักกัน เขาคือคนที่พยายามทดลองสร้างหลอดไฟมากกว่า 1,000 ครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาล้มเหลว เขาไม่เคยบอกว่ามันคือความพ่ายแพ้ เขากลับบอกว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่พบวิธีที่ใช้ไม่ได้ 1,000 วิธี แล้วสุดท้าย เขาก็เป็นคนที่สร้างหลอดไฟให้โลกสว่างไสว ชีวิตของคุณก็เช่นเดียวกันครับ ความพ่ายแพ้หลายครั้ง ไม่ได้บอกว่าคุณไร้ค่า มันกำลังบอกว่าคุณกำลังเรียนรู้หาวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ บางคนล้มเหลวในเรื่องการเงิน ลงทุนแล้วขาดทุน ทำธุรกิจแล้วเจ๊ง หลายคนพอล้มเหลว ก็ปิดประตูฝันทันที แต่ในความจริง คนที่ล้มเหลวด้านธุรกิจส่วนใหญ่ ถ้าเขายังไม่ยอมแพ้ ยังศึกษา ยังเรียนรู้ ยังกล้าที่จะเริ่มใหม่ เขามักจะประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในภายหลัง เพราะเขามีบทเรียนจากอดีตเป็นต้นทุน บางคนล้มเหลวในเรื่องความรัก รักแล้วเจ็บ เจอการทรยศ เจอการจากลา หลายคนเจ็บจนไม่กล้าเริ่มต้นใหม่อีก แต่ลองคิดสิครับ ถ้าคุณไม่เปิดใจใหม่เลย คุณจะไม่มีวันได้เจอคนที่ใช่ คนที่เห็นคุณค่าของคุณจริง ๆ การล้มเหลวในความรักไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีค่าพอ แต่มันแปลว่า คนคนนั้นไม่เหมาะกับคุณต่างหากล่ะ บางคนล้มเหลวในเรื่องความฝัน อยากเป็นศิลปินแล้วไม่สำเร็จ อยากเป็นนักกีฬาแล้วไม่ผ่านการคัดเลือก อยากทำงานที่รักแล้วโดนปฏิเสธ คุณรู้ไหมครับ คนที่คุณเห็นว่าเป็นดาวรุ่ง เป็นตำนานในแต่ละวงการ เขาล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้ง แต่เขาไม่ยอมปล่อยให้ความล้มเหลวนั้นกลายเป็นจุดจบ เขาใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้น อย่าให้ความพ่ายแพ้ทำให้คุณหยุด แต่ให้มันทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ทุกครั้งที่คุณล้ม ผมอยากให้คุณพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ฉันจะลุกขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ ให้คุณบอกว่า ไม่เป็นไร นี่แค่ครั้งหนึ่ง แต่ยังมีอีกหลายครั้งรออยู่ ทุกครั้งที่คุณทำพลาด ให้คุณบอกว่า ไม่เป็นไร ฉันกำลังเรียนรู้อยู่ จำไว้นะครับ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าคุณกลับไปที่ศูนย์เสมอไป แต่หมายถึงคุณกลับไปพร้อมกับประสบการณ์ ความรู้ และบทเรียนที่คุณได้สะสมมา นั่นแปลว่า ทุกครั้งที่คุณเริ่มใหม่ คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่คุณเริ่มจากจุดที่สูงกว่าเดิม ผมอยากให้คุณลองนึกภาพชีวิตของตัวเองเหมือนกับการเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม บางบทอาจเต็มไปด้วยความสุข แต่บางบทอาจเต็มไปด้วยความล้มเหลวและน้ำตา แต่คุณรู้ไหมครับ หนังสือทุกเล่มที่น่าอ่าน ไม่ใช่หนังสือที่มีแต่เรื่องราบรื่น แต่คือนิยายที่เต็มไปด้วยอุปสรรค การพลิกผัน และการลุกขึ้นใหม่ แล้วคุณล่ะ อยากให้ชีวิตหนังสือของคุณเป็นเล่มที่น่าอ่าน หรือเป็นเล่มที่ว่างเปล่า เพราะคุณยอมแพ้ตั้งแต่กลางทาง สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากประโยคหนึ่งให้คุณจำไว้ว่า ไม่มีใครล้มเหลวจริงๆ ตราบใดที่เขายังลุกขึ้นใหม่ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่ตราบาป แต่มันคือเครื่องหมายว่าคุณได้พยายามจริงๆ และเมื่อคุณยังมีแรงลุกขึ้นใหม่ คุณก็ยังมีโอกาสชนะเสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดแค่ไหน โปรดเชื่อเถอะครับว่า คุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และครั้งใหม่นั้นอาจเป็นครั้งที่พาคุณไปสู่สิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำได้ เพราะฉะนั้น ลุกขึ้นเถอะครับ ยิ้มให้ตัวเองอีกครั้ง แล้วก้าวไปข้างหน้า ชีวิตยังไม่จบ โอกาสยังไม่หมด ความฝันยังรอคุณอยู่